รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เสนอ Halo Indonesia
พี่นี้
อะ
มาได้ไงเนี่ย
ก็ยืนอยู่ตั้งนานเรียกปาล์มแล้วปาล์มไม่มารับอ่ะ
ทำไมไม่กดออดอ่ะ ออดที่บ้านก็มีนะ เออ
แล้วทำอะไรอยู่
กำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่
นี่อยากจะถามว่าคือว่าอ่ารู้ป่าวว่านี่เพิ่งซื้อบ้านใหม่ไปนี่จะถามว่านี่อยากจะซื้อสีไปทาบ้านหลังใหม่
อืม
แล้วก็บ้านหลังใหม่เนี่ย คล้ายๆกับว่ามันใหญ่อะไรเงี้ยคือนี่ไม่รู้จะใช้สีอะไรอ่ะ
อืม อืมพอดีเลยวันเนี้ยนึกขยันขึ้นมาอยากสอนภาษาอินโดนีเซียเกี่ยวกับสีซึ่งมันจำเป็นมากเพราะพี่นีอาจจะได้เอาไปซื้อสีถูกต้อง เดี๋ยวไม่ใช่ว่าอยากได้สีเขียวแล้วไปพูดสีน้ำตาล
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ซื้อสีในประเทศไทย ก็คือว่าสีที่นี่จะได้อะ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไรสีสีดำนี่นี่จะทาบ้านสีอะไรดีอะ
อืม
ปาล์ม นี่
เราว่าข้างในทาสีขาวดีกว่าปะ
ปาล์มเดี๋ยวก่อน เขาถ่ายเราอยู่ปะ
ก็เหมือนจะทาอยู่นะ เราไม่ได้สรุปว่านี่เราต้องสวัสดีคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอเค
สสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนินิรพลตุริยะศิริกุลนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปาล์มปัทมาจันทรไพฑูรย์ค่ะ
ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hello Indonesia ครับผมที่พี่นิและน้องปาล์มจะพาไปเรียนรู้ภาษาอินโดนีเซียในแบบง่ายๆและเข้าใจง่ายๆเลยนะครับผมและความสนุกสนานกับสาระที่รวมอยู่ในอยู่ในรายการนะครับวันนี้นะครับก็ <laughs> พอน้องปาล์มก็พูดถึงเรื่องสีแล้วพูดว่าผมก็เลยอยากจะคุยเกี่ยวกับศัพท์เกี่ยวกับสีในภาษาอินโดนีเซียครับผมอืม
อืม
ดีไหมครับ
ดีค่ะพี่นี้ค่ะซึ่งพี่นี้รู้ไหมคะว่าสีเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกๆที่เราควรทราบเลยนะคะเพราะการสื่อสารในชีวิตประจำวันเนี่ยจำเป็นมาก สำหรับวันนี้ปามมีคำศัพท์เกี่ยวกับสีมาสอนพี่นี้และคุณผู้ชมกันค่ะ
อ๋อ
พี่นี่รู้ไหมคะว่าธงชาติอินโดนีเซียเนี่ยประกอบไปด้วยสีอะไรบ้าง
เดี๋ยวก่อนนะสีของธงชาติอินโดนีเซียนี่คืออ่า
ให้ทายซิทายซิว่าสีอะไร
สีแดงป่ะอืม
เกือบถูกละ ธงชาติอินโดนีเซียประกอบไปด้วยสีแดงขาวอ่าโอเคพี่นี้รู้หรือเปล่าว่าทำไมต้องเป็นสีแดงขาว
อืมไม่รู้นะ
อ่าเดี๋ยวปอมจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟัง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญนะคะส่วนสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรมค่ะ
อื
อืมแล้วในอดีตเนี่ยธงเนี้ยถูกใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้และสนามรบด้วยในสมัยอาณาจักรมัชปาหิตอะค่ะสำหรับวันนี้ปามีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับสีของธงชาติประเทศอินโดนีเซียมาฝากพี่นิและคุณผู้ชมกันค่ะ
ม อืมน่าสนใจมากเลยครับผมงั้นเราไปศึกษาเกร็ดความรู้เกี่ยวกับสีของธงชาติของอินโดนีเซียในช่วงสาระน่ารู้คู่อินโดนีเซียกันครับ
ช่วงสาระน่ารู้คู่อินโดนีเซีย ธงสีแดงขาวเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติอินโดนีเซีย สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ และสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรม หรือเปรียบอีกนัยหนึ่ง สีแดงเปรียบเหมือนร่างกายมนุษย์ และสีขาวเปรียบเหมือนจิตวิญญาณของมนุษย์ ทั้งสองสิ่งต้องอยู่ด้วยกันจึงจะครบองค์ประกอบ ในอดีตธงแดงขาวมีต้นแบบและถูกใช้งานมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรมัชปาหิต ซึ่งขณะนั้นอาณาจักรแห่งนี้มีศูนย์กลางอยู่ทางชวาตะวันออก สีแดงขาวเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และเจริญรุ่งเรืองในสมัยนั้น หลังจากนั้นหลายๆเหตุการณ์ธงแดงขาวก็ยังคงถูกใช้แทนสัญลักษณ์ในการต่อสู้และสนามรบ ต่อมาเมื่ออินโดนีเซียได้ประกาศเอกราชในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ธงสีแดงขาวได้ถูกชักขึ้นสู่ยอดเสาในฐานะสัญลักษณ์ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียเป็นครั้งแรก และมีฐานะเป็นธงชาติอย่างแท้จริงนับตั้งแต่นั้นตลอดมา
และเราก็ได้เรียนรู้ความหมายเกี่ยวกับสีของธงชาติอินโดนีเซียไปแล้วนะครับในช่วงหน้านะครับน้องปาล์มจะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับสีเป็นภาษาอินโดนีเซียในช่วงรู้ศัพท์กับภาษาอินโดนีเซียครับผม
ช่วง รู้ศัพท์กับภาษาอินโดนีเซีย
หลังจากที่เราได้รู้ความหมายของสีของธงชาติอินโดนีเซียไปแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันจริงๆครับผมกับน้องปาล์ม
สำหรับวันนี้เรามาเริ่มเกี่ยวกับคำว่าสีกันก่อนเลยนะคะพี่นิ สีภาษาอินโดนีเซียพูดว่า warna warna
วัดหน้า
warna ภาษาไทยแปลว่าสีค่ะ เรามาดูว่าสีในภาษาอินโดนีเซียมีอะไรบ้าง
โอเค
อ่าขาวภาษาอินโดนีเซียพูดว่า putih putih
Putih
Putih ภาษาไทยแปลว่าขาวค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ดำ ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า hitam hitam
Hitam
อ่า hitam ภาษาไทยแปลว่าดำนะคะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ เหลือง ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า kuning kuning
Kuning
Kuning ภาษาไทยแปลว่าเหลืองนะคะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ส้ม ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า oranye oranye
Oranye
Oranye ภาษาไทยแปลว่าส้มนะคะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ น้ำเงิน ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า biru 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 ภาษาไทยแปลว่าน้ำเงินค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปกันค่ะคุณผู้ชม ฟ้า ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า biru muda biru muda
อืมคล้ายๆกันหมดเลยเนอะ
ใช่คล้ายๆคล้ายๆกับข้างบน
Biru muda biru
Biru muda ภาษาไทยแปลว่าฟ้าค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ เขียว ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Hijau Hijau
Hijau
Hijau ภาษาไทยแปลว่าเขียวค่ะ เราไปดูคำต่อไปเลยค่ะ เขียวอ่อน ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Hijau muda Hijau muda
ทำไมมีคำว่า muda เยอะจังครับแบบว่า muda muda ในในบรรดาสีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา อา มูแท้จริงแล้ว muda ในภาษาอินโดนีเซียแปลว่าอ่อนค่ะ เราจะใช้กับสีเขียวอ่อน หรือคนที่ยังหนุ่มสาว Hijau muda ภาษาไทยแปลว่าเขียวอ่อนค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ แดง ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Merah Merah
อืมเมละ
อืม Merah Merah ภาษาไทยแปลว่าแดงค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ชมพู ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Merah muda Merah muda Merah muda ภาษาไทยแปลว่าชมพู เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปกันค่ะ ม่วง ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Ungu Ungu
Ungu
Ungu ภาษาไทยแปลว่าม่วง เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ น้ำตาล ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Coklat Coklat
Coklat
Coklat ภาษาไทยแปลว่าน้ำตาลค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ เทา ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Abu-abu Abu-abu
Abu-abu
อา Abu-abu ภาษาไทยแปลว่าเทาค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำสุดท้ายกันค่ะ ครีม ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Krim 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 ภาษาไทยแปลว่าครีมค่ะ
โอเคนะครับเราถ้าเกิดเราเอาคำพวกนี้มารวมกันเป็นประโยคแบบว่าที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นี่คือว่าจะเอาจะมีประโยคไหนที่น้องปาล์มสามารถเชื่อมต่อให้พี่หนีได้บ้างไหมครับ
อืมได้ได้ค่ะ โอเค ค่ะ คราวนี้เราลองนำคำศัพท์ที่เรียนมาแต่งประโยคกันค่ะ เรามาดูประโยคแรกกันค่ะ Dompet warna ungu Dompet warna ungu Dompet warna ungu ค่ะ เรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละตัวกันค่ะ Dompet ภาษาไทยแปลว่า กระเป๋าเงินค่ะ Warna ภาษาไทยแปลว่าสี Ungu ภาษาไทยแปลว่า ม่วง Dompet warna ungu กระเป๋าเงินสีม่วง ค่ะ เรามาดูประโยคถัดไปกันค่ะ Bendera Negara Indonesia ada warna merah dan putih. Bendera Negara Indonesia ada warna merah dan putih. Bendera
Bendera
อือฮึ Negara Indonesia
Negara Indonesia.
อ่า Ada warna merah dan putih. ค่ะ อ่า เรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันนะคะ Bendera ภาษาไทยแปลว่าธงชาติ Negara ภาษาไทยแปลว่าประเทศ อินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซีย Ada ภาษาไทยแปลว่ามี Warna ภาษาไทยแปลว่าสี Merah ภาษาไทยแปลว่าแดง Dan ภาษาไทยแปลว่าและ Putih ภาษาไทยแปลว่าขาว อ่า เรานำคำเหล่านี้มาแต่งเป็นประโยคให้สวยงามนะคะ Bendera Negara Indonesia ada warna merah dan putih ธงชาติประเทศอินโดนีเซียมีสีแดงและขาวค่ะ เราไปดูประโยคถัดไปค่ะ Lampu lalu lintas punya tiga warna adalah hijau, kuning, dan merah. Lampu lalu lintas punya tiga warna adalah hijau, kuning, dan merah ค่ะ เรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันค่ะ Lampu lalu lintas ภาษาไทยแปลว่าไฟจราจร Punya ภาษาไทยแปลว่ามี Tiga ภาษาไทยแปลว่าสาม Warna ภาษาไทยแปลว่าสี Adalah ภาษาไทยแปลว่าคือ Hijau ภาษาไทยแปลว่าเขียว Kuning ภาษาไทยแปลว่าเหลือง Dan ภาษาไทยแปลว่าและ Merah ภาษาไทยแปลว่าแดง เรานำคำเหล่านี้มาเรียงร้อยถ้อยคำกันใหม่เป็น ลา Lampu lalu lintas punya tiga warna adalah hijau, kuning, dan merah ไฟจราจรมีสามสีคือ เขียว เหลือง และแดง เราไปดูประโยคถัดไปกันค่ะ Saya baru beli kain warna krem dari pasar. Saya baru beli kain warna krem dari pasar. Saya baru beli Kain Warna krim Dari pasar ค่ะ ต่อไปเรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันค่ะ Saya ภาษาไทยแปลว่าฉัน Baru ภาษาไทยแปลว่าเพิ่ง Beli ภาษาไทยแปลว่าซื้อ
ซื้อเหรอ
อ่า
ลี
Kain ภาษาไทยแปลว่าผ้า Warna
แปลว่าสี
Krim
แปลว่าสีสีครีม
อ่าถูกต้องค่ะพี่นิเยี่ยมมากเลยค่ะ Dari ภาษาไทยแปลว่าจาก pasar ภาษาไทยแปลว่าตลาดนะคะ Saya baru beli kain warna krim dari pasar ฉันเพิ่งซื้อผ้าสีครีมจากตลาดค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการใช้ภาษาอินโดนีเซียในในคำศัพท์สีต่างๆว่าประโยคไหนต้องใช้ยังไงนะครับ <laughs> ก็ถือว่ายากพอสมควรเลยนะครับต้องฝึกฝนเยอะๆ
อ่า ถูกต้องค่ะพี่นิจริงๆแล้วภาษาอินโดนีเซียไม่ยากถ้าอยากให้คล่องต้องหมั่นฝึกฝนและออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ
ใช่แล้วครับน้องปาล์มเวลาของเราก็ได้หมดลงพอดีนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าอยากจะเก่งนะครับก็ต้องฝึกฝนอย่างที่น้องปาล์มแนะนำนะครับผมอย่าลืมติดตามชมรายการ Halo Indonesia ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับหรือทางช่อง ETV นั่นเองและถ้าเพื่อนๆคนไหนพลาดนะครับรับชมย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ครับผมวันนี้รายการ Halo Indonesia กับผมและน้องปาล์มขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Halo Indonesia.